นี่พามาชมกุหลาบ กุหลาบป่า หอม กลิ่นหอม หอมมากๆเลย เป็นตามธรรมชาติ วัฏจักร หรือว่าสัจธรรมของสิ่งมีชีวิต ถึงเวลาอันสมควรก็ร่วงโรย รุ่นน้อยก็โผล่ขึ้นมาแทน อันนี้คือดอกไม้ ดอกหญ้าเนาะ เป็นดอกหญ้า เป็นวัชพืชที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สวยงามช่วงซัมเมอร์ เข้าป่งเข้าป่า ดอกไม้ดอกหญ้ากลายเป็นดอกไม้ไปหมดเลย สวยงาม ปีนี้บ่เหมาะก็คืออากาศเท่านั้น อากาศหนาว จ่มทุกมื้อ <laughs> จ่มทุกมื้อก็ว่าได้ อากาศหนาว เคยเอาไปปลูกนะ เคยขุดเอาไปปลูก ขุดเอาไปปลูกอยู่ในบ้าน เรียบร้อย <laughs> ปีต่อไปตาย บ่ขึ้นเลยอะ เนี่ย เวลาเขาบานเต็มที่อะจะสวย อันนี้เขาถึงเวลาแล้วเขาก็อำลาพาจากไปไว ตามแรงลม ดอกเยอะมากเลยอะ ถ้าเอาไปปลูกไว้ในบ้านนะ ไปปลูกไว้ในอยู่เฮือนน่ะ สวย เวลามันบาน แต่อายุสั้นไปไวมาไว ดอกไม้ดอกหญ้ากลายเป็นดอกไม้ <laughs> ดอกหญ้ากลายเป็นดอกไม้ในช่วงซัมเมอร์ แบบ มันธรรมชาติอะนะ เว้าถึงเป็นธรรมชาติของเขาอะ ว่าแต่ต้นไม้อันไหนที่มันมีดอกมันก็เป็นความงามของเขาเลยอะ เป็นเอง อันนี้ก็ไปปลูก มีติดบ้าง มีตายบ้าง ประมาณนั้นเลย ต้นเฟิร์น บ่แม่นหูดนะ บ่แม่นกูดนะ <laughs> ไม่ใช่กูด ลำธารแห้งกรอบ <laughs> น้ำเกลี้ยงตับ น้ำไม่มีแล้ว หมดแล้ว หมากไม้ผลไม้ป่ากำลังจะเริ่มป้องแป้งป้องแป้งขึ้น ดกอยู่เด้เนี่ย สังเกตดู ดกอยู่นะ นั่นคือต้นป่า บรรยากาศยามแลงมาฝาก ท้องฟ้าโปร่งบ้างไม่โปร่งบ้าง <laughs> โปร่งเป็นบางหม่อง บางหม่องก็มืดตึ๊ดตื๋อ ฝนตกดีขนาด